ไปติดตามเรื่องของการแก้ปัญหาบุคคลต่างด้าวที่เข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายในบ้านเรากันนะครับ โดยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ทางตำรวจสุราษฎร์ธานีก็บุกตรวจโรงแรมหรูในพื้นที่เกาะพะงัน พบบุคคลต่างด้าวหลายรายกระทำผิดกฎหมาย เร่งดำเนินคดีทันทีครับ ตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำโดยพันตำรวจเอกสมบัติฉ่ำแสง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกอภิชาติจันทร์สำเร็จ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน สนธิกำลังเข้าตรวจสอบสถานประกอบการจำนวนสองแห่ง คือโรงแรมพะงันบีชฮอลิเดย์และโรงแรมลาเบลวี ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านใต้อำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี
โดยมีการจับกุมผู้ต้องหาจำนวน ห้า รายนะคะ โดยกล่าวหาว่าร่วมกันประกอบธุรกิจโรงแรมโดยไม่ได้รับอนุญาต เป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่แจ้งเปลี่ยนนายจ้างภายใน สิบห้า วัน นับจากวันที่เข้าทำงาน รวมไปถึงเรื่องนี้ก็ได้มีการนำส่งตัวพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ